มาเบิงหลังบ้านบ้านนาดีเนาะพี่น้องก็จะเป็นสถานที่ หลังเฮือนสาวพลอยพี่น้องมื้อนี้ก็เป็นทงไร่ทงนาบรรยากาศคือว่าดีแฮงพี่น้องตะเวนพวมขึ้นพี่น้องพุ่นนะ ป๊าบรรยากาศตอนเช้าๆพี่น้องก็จะมีหมอกอันนั้นจะเป็นหมอกนะพี่น้อง เจอเด้อ เจอพี่เนอะ กราบสบายดีสวัสดีจ้าสบายดีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ที่น่าฮักทุกๆท่านมื้อนี้สาวจอยก็มาบุกเฮือนน้องพลอยพี่น้อง <laughs> มาบุกเฮือนน้องพลอยตั้งแต่เช้าเลยนะพี่น้องตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมง สิบนาทีเนาะพี่น้องตอนนี้เราก็มาเยี่ยมยามน้องพลอยโดนแล้วที่เราบ่ได้ มาเฮือนน้องพลอยพี่น้องเพราะว่าหนึ่งเนาะสาวจอยก็ขายขนมอยู่ข้างนอกอะพี่น้องแล้วก็โดนๆเทื่อจังมาลิ้นกับน้องเพิ่นแต่ช่วงนี้พี่น้องน้องพลอยเพิ่นเก็บโตอยู่ในบ้าน นี่เราก็มาฮอดเฮือนน้องพลอยแล้วสบายดีน้องพลอย เฮ็ดอีหยังกินตอนเช้าน้อง
กำลังสิแกงหอย
อ้าย หอยอีหยังนี่คือว่า อันนี้บ่แม่นหอยเชอรี่
หอยโป๊
อันนี้เป็นหอยโป๊หอยธรรมชาติเลยพี่น้องหอยนี่ก็จะเป็นแต่กี้แต่ก่อนนี่คือหลายแห้งอยู่บ้านสาวจอยพี่น้อง ก็เดี๋ยวนี้ก็คือว่า อยากสูญแล้วล่ะ อยากอยากเบิดละพี่น้องเอ้ยแต่ก็พอน้องพลอยนี่ถือว่าโชคดีได้ยังได้กินหอยโป๊ไปสินะ ส่วนมากก็จะเป็นหอยเชอรี่เนาะหรือว่าหอยแดง นี
หอยเช่อรี่หอยแดง อันนี้จะเป็นหอยโป๊
คือสิตุยเนาะ
อยู่ไหน
ข้างในฮะนะคือสิตุยแฮง
อุ้ย
เพราะว่าหอยนี่ระดับหนึ่งเนาะพี่น้อง ระดับหนึ่งของมันแซ่บเป็นหอยธรรมชาติเป็นหอยที่แบบ อุดมด้วย อหย่างก็โปรตีนสูงพี่น้องมากระทาเบิ่งน้องพลอยว่าสิเฮ็ด
อร่อย
อีหยังแน่นี่
นี่ไรทำให้มันเป็นของกันเลย
<laughs> คือสิแซ่บเว้ย น้องพลอยคนงาม ช่วงนี้คือว่าเก็บโตอยู่แต่ในบ้าน <laughs> ยันดำดิบ่พี่น้อง
บ่
น้องพลอยนะเพิ่นบ่อยากออกไปทางใดพี่น้องเพิ่นก็อยู่แต่ในบ้านนั่นล่ะ คือว่าช่วงนี้คือว่า ได้ยินข่าวว่าสิไปเฮ็ดเวียกว่ะ
แม่นสิไป
<laughs> สิไปเฮ็ดเวียก คันสมมุติไปเฮ็ดเวียกนี่สิไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทยบ่หรือว่าสิไปเฮ็ดเวียกอยู่ ลาวเรา
ว่าสิขึ้นเวียง
คือว่าสิขึ้นเวียง เป็นหยังคือว่าอยากไปเฮ็ดเวียกอะทั้งๆที่ อยู่เรือนกับพี่น้องแบบอยู่เรือนเราก็แบบน้องพลอยก็เป็นลูกสาวเดียวนะพี่น้องเนาะก็ อยากไปแต่ดนละแต่ว่าพ่อแม่เพิ่นบ่อยากให้ไปย้านลูกเมื่อยนะพี่น้อง ย้านลูกเมื่อยย้านลูกแบบ ทุกข์อะไรประมาณนี้แหละพี่น้องแบบทุกเวียกเนาะแบบคือว่าต้องเข้าใจว่าเพลงเนาะพี่น้องคำว่าพ่อแม่เพิ่นจะเพลงลูกเสมออันนี้แฮ่งเต็กเลยน้องพลอยเป็นลูกสาวเดียวซ้ำพี่น้องเอ้ย
อืม
คันว่ามีคันว่าเพิ่นมีผู้ฮักผู้มักนี่เพิ่นก็เพิ่นเว้าว่าเมือเรือนเพิ่นบ่
บ่
บ่ต้องได้อยู่เรือนตัวเองเนาะ
อืม
ต้องได้อยู่เรือนตัวเองพี่น้องน้องพลอยเป็นลูกสาวเดียวแล้วมีอ้ายสองคนพี่น้องอ้ายก็บ่ได้อยู่เรือนเนาะเพิ่นไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทยไปอยู่สวนพี่น้องอยู่ที่จังหวัดตราดนี่แหละนี่แหละน้องพลอยก็ต้องเป็นตัวหลักให้พ่อแม่ตัวหลักคือหยังตัวหลักก็คือว่าเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเฮ็ดเวียกเรือนเวียกซานนั่นแหละพี่น้องมื้อนี้สาวจอยก็ได้มาบุกเรือนน้องพลอยเป็นที่เรียบร้อยแล้วและตอนนี้เราก็มาเบิ่งน้องพลอยล้างหอยพี่น้องนี่สาวพลอยหน้าดีน้องพลอยตอนนี้น้องเฮงงามพี่น้องเฮงงามเฮงขาวตัวจริงเพิ่นเฮงขาวเฮงงามพี่น้องอ่ะไปเราไปเบิ่งข้างในก่อน
มันโต เรื่องรายการฮีกลอง
ตับมันนาสำในแล้วนะนี่น้องพลอย
โอ้ ยใส่เงินเลยนะ
เฮือนควงเพิ่นก็จะประมาณนี้เนาะพี่น้องเพิ่นก็ยังใส่ฟืนใส่ฟืนอยู่พี่น้องส่วนหลักๆอ่ะทางบ้านสาวจอยก็จะใส่ฟืนเนาะพี่น้องอยู่เฮือนสาวจอยก็ใส่ฟืนคือกันยังบ่มีการดังถ่านหรือว่าดังแก๊สเนาะพี่น้องเนาะก็จะใส่ฟืนบรรยากาศอยู่เฮือนครัวน้องพลอยได้นี่พี่น้องมื้อนี้ก็บุกเฮือนครัวน้องพลอยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่เครื่องปรุงก็จะมีข้าว
เบื่อ
ข้าวเบื่อข้าวเบื่อคือว่าข้าวสารที่เฮามาไว้พี่น้องเฮามามาใส่น้ำใส่มะเขือสองมากเอาคือบ่กินเผ็ดซะ
ไม่ค่อยกินเผ็ด
สมพอจังหน้าเด็กตลอด <laughs> สมพอจังงามตลอดพี่น้องน้องพลอยบ่มักกินเผ็ดแล้วก็บ่มักกินเค็มสาวจอยนะคือว่ากินเผ็ดแฮงแล้วก็เค็มพร้อมถ้ากินเค็มหลายๆท่านนะพี่น้องก็พ่อพ่อแม่ที่แม่ติดตามสาวจอยก็คือว่าบ่เห็นน้องพลอยส่วนนี้น้องพลอยก็บ่ค่อยได้
อืม ค่อยได้ออกจากบ้าน
<laughs> บ่ค่อยได้ออกจากบ้านแล้วก็บ่ค่อยได้ออกจากเรือนพร้อมพี่น้อง
แม่น
เพราะว่าน้องเพิ่นจะอยู่แต่ในเรือนนะพี่น้อง
สิบ่สู้เนาะ
คือว่าแล้วเนาะต้องเข้าใจว่าวัยรุ่นนะพี่น้องเราก็ต้องมาเบิ่งกันเฮ็ดกับข้าวกับน้ำน้องพลอย น้องพลอยสาวนาดีแฮงงามเลยพี่น้อง
ว่าย
ช่วงนี้ก็คือว่ามีความฮักว่าซั่น ฮักสุขภาพ <laughs> ป๊ออีหยังนี่พี่น้องบ่แม่นหิมะตกบ่ <laughs> น่าจะเป็นหิมะตกพี่น้องเฮือนน้องพลอยมีหิมะเด้อพี่น้อง
เท่าสิกิน
มื้อนี้สาวจ้อยก็ได้มาฮอดเฮือนน้องพลอยแล้วก็มาบุกครัวน้องพลอยเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องก็ หลายๆท่านก็คือว่าคิดฮอดน้องพลอยน้องพลอยบ่ได้เฮ็ดคลิปบ่ น้องพลอยก็ยังเฮ็ดเนาะพี่น้องแต่ว่าโดนๆเพิ่นจึงได้ลงคลิป ก็บางทีก็บ่ได้ลงแล้วล่ะแต่ว่ายังยังเฮ็ดอยู่เนาะ ก็โดนๆ โดนๆเทื่อพี่น้องเอ้ย เพราะว่าน้องเพิ่นก็ บ่สู้ได้ออกไปทางใดหั้นนะก็เลยว่าบ่บ่ได้อัปเดต อีหยัง
อยู่ในเรือน
อยู่แต่ในเฮือน ในเฮือนกับเพิ่นก็บ่ได้อยู่ลาเนาะพี่น้องก็นึ่งข้าวเป่าไฟแล้วก็ล้างถ้วยล้างอิหยังประมาณนี้แหละพี่น้องก็ใช้ชีวิตปกติ แต่ว่าความเปลี่ยนแปลงก็คือว่าความงามพี่น้อง งามแท้งามว่าสาวจ้อยกำลังตีให้เลยว่าน้องพลอยสวยค่ะสวยมากไม่ว่าจะข้างในสู่ข้างนอกผิวพรรณหน้าตาแล้วก็จิตใจอันนี้ ถ้าผู้หลักผู้ใหญ่ได้มาบ้านนาดีนะพี่น้องก็น่าจะรู้ว่าน้องพลอยตอนรับทุกๆท่านแล้วก็ตอนรับทุก แขกแขกทางบ้าน แขกต่างบ้านแล้วก็พี่น้องต่างเมืองต่างจังหวัดก็แวะมาได้พี่น้องแล้วก็ ตอนรับเสมอ ถึงน้องพลอยจะเก็บตัวอยู่ในบ้านแต่น้องพลอยก็ยัง ยิ้มแย้มแจ่มใสตอนรับทุกๆท่านที่แวะเข้ามาบ้านนาดีนะพี่น้อง ก็ขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ที่เอ็นดูน้องพลอย ก็คือพระอธิการพงศักดิ์เนาะเพิ่นก็ยังได้ มอบของขวัญให้น้องพลอยสองร้อยบาทก็เป็นเงินลาวก็สอง
แสนซาว
อีหยังแสนซาวพี่น้องเอ้ยก็ต้องกราบขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆเพิ่นก็บ่ปะบ่ทิ่มเพิ่นก็ยังฮักยังหอม
อืม
เพิ่นก็ยังแบบ ฮักน้องพลอย support ทุกอย่างเนาะพี่น้องเนาะก็นี่แหละชีวิตน้องพลอยแต่ละมื้อ มื้อนี้หันสาวจ้อยมาแบบบ่ได้ นัดหมายแบบมาบุกเลยค่ะนะพี่น้อง มาบุกเฮือนครัวน้องพลอยเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็มาเบิ่งการใช้ชีวิตแต่ละมื้อของน้องพลอยมื้อนี้สิไปไส
ไปเฮ็ดกิน
ไปเลี้ยง
แม่น
อาหารกลางวันน้องๆแต่มื้อนี้สาวจ้อยก็คือสิได้ไปอยู่โรงเรียนพี่น้องเพราะว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่น โอนเงินมา ผ่านสาวจ้อยนะพี่น้องให้ไปเลี้ยงข้าวน้องๆหรือว่า สิ่งที่สาวจ้อยสิเลี้ยงมื้อนี้ก็บ่ได้แม่นบ่ได้เกี่ยวกับข้าวนะพี่น้องเกี่ยวกับอาหารที่ว่า หนึ่งลูกชิ้นสองฮอทดอกสามคือน้ำหวานพี่น้อง หรือว่าน้ำอัดลมหั่นแหละแต่ว่าสาวจ้อยเลือกเอาเป็นน้ำหวาน ที่แบบน้ำส้มอ่ะพี่น้องน้ำส้ม แล้วก็จะมีปิ้งเนื้อ ปิ้งเนื้อก็แบบอันละเล็กอันละน้อยละพี่น้องแต่ว่า มื้อนี้สาวจอยก็แต่แต่โดนละเพิ่นโอนเงินมาแต่สาวจอยก็ต้องขอโทษขออภัยนำเพิ่นหลายๆย้อนว่า
กระเดะ เฮ้ยต้องมองดูตอนนี้
ป้าคือมันเป็นจังซั่น <coughs> โอ๊ย โจะเลยประเดะแค่ โจะเจียบองเนาะประเดะแค่เนาะ อีปลุ่มเลยนะพลอยเนาะ ป้า เก่งหอยน้องพลอยพี่น้องตุยแท้ตุยว่า ชิตามีกระตก
จกเอาไปตุ้มนะ เท่ากันเท่ากัน
ยังเปิดอิดไว้ อืมหอยปากกว้างกระสมคำซาคำลือเลยพี่น้องปากเพิ่นน่ะกว้างกว้างแล้วก็ตุยพร้อม
จำหน่อยไปบอกเลย
ลือละ สะอ่อนแฮง
อีจะมาอารวมเลย
เออล่วงปล่อยล่วงตัว ล่าเงินเฮ่ อืม ปัสมา
จะมีกันเนี่ยขึ้นเลย
เว บัดเจเหยาบัดจ่าเฮล
หรืออะไรกินเอาไปตายคือ คือเล่นจีนนะ
<coughs> เอาก่อน
เบียดเทค
ฮะ
เป็นเทคเลย
เอ ไปปวดเจียไปนะ
ห้อง
ไปหนะนะ
เออ
นี่
พวกเขาหมดยัง จะเสีย
ปรุงแล้วบัดนี้ นะ ป้าพี่น้องนะ
เรียบร้อย
เรียบร้อยแกงหอย เป็นตาแซ่บตาแซ่บพี่น้อง ไป เฮาก็สิได้ขอตัวก่อนพี่น้องเพราะว่าสิเตรียมเครื่องเตรียมของแล้วไปอีกเกลือนเอ้ยกี่เด้อ มื้อนี้ก็สาวจอยก็ได้สิไป เลี้ยงอาหารน้องๆอยู่ที่โรงเรียนบ้านนาดี กับมื้อนี้ก็จะมีลูกซีนฮอนดอกแล้วก็น้ำหวานน้ำส้มอะไรพี่น้องแต่ว่าเป็นกวดเล็กเนาะ แล้วก็จะมีจามเนื้อ ก็ต้องกราบขอบบุญขอบคุณพี่บอยทำงานเรือนะพี่น้องเนาะ พี่บอยเพิ่นกับโอนเงินผ่านสาวจอยขอให้พี่บอยจงมีแต่ความสุขความเจริญขอให้พี่บอย จงมีแต่สุขภาพแข็งแรงก็ต้องกราบขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆ ที่โอนเงินผ่านน้องจอย ก็ต้องกราบขอบคุณแทนน้องๆ ขอบคุณทุกๆภาคส่วนและขอบคุณทุกๆผู้หลักผู้ใหญ่ ทุกๆท่านนะพี่น้องที่ให้กำลังใจสาวจอยเป็นห่วง ก็ขอบมนขอบคุณในหลายๆพี่น้องกลับมาติดตามนำกันว่า ความอบอุ่นและ รอยยิ้มที่น้องๆมอบให้ ที่โรงเรียนนะพี่น้องเนาะเราก็มาหานแล้ว สบายดี
สบายดี สบายดี
<laughs> ผู้สาวเลยนี่
สามมือสองไว้
<laughs> อ่ะพี่น้องสบายดีไอ้ดัว <laughs> อันนี้ยังโสดยังซิงอยู่นะพี่น้อง
อืม
โสดซิงซิง ตั้งตั้งแต่เกิดเป็นผู้หญิง <laughs> ยังไม่เคยผ่านสาย <laughs> สบายดีก่อนลูก ป่าสบายดีงาม
ตินไปสบายดีอะเจ๊นะ
ๆไว้ไว้
เออสบายดีแล้วมีเงินใช้ไป
สบายดี
สบายดีนี่ไง
<laughs> สบายดีก่อนสบายดีก่อน ถูๆก่อนแล้วซาดสบายดีก่อนแม่
ให้สาสบายดีนะ
เออป้ามีอย่างถึกนี่
น้องอลิซาตีลังกาตกเตียง
<laughs> อันนี้เขาเอิ้นว่า
จ๋า
ทูจาโดย ไป
ลาออกกบพันเดือนตนลมไม่ได้ค่ะ
เขาก็สิมี การแจก หมูจอยฮอนดอกลูกซีนไหมโอ้ยพลอยฮอนดอกลูกซีนแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นฮานสาวจอยนะพี่น้อง ก็ต้องกราบขอบพระคุณไอเตียงที่ให้ทุนไป เอาไปต่อทุนพี่น้องในเงินพันและให้มันงอกเงยเป็นเงินแสนเงินล้านนะพี่น้องเนาะ กา นี่แหละสิ่งของหรือว่าของที่สาวจ้อยมาซื้อเป็นขนม ข้าวต้มขนม นี่ก็จะเป็นฮานน้อยๆแต่ว่ามีความอบอุ่น เฮาภูมิใจพี่น้องถึงว่าเฮาจะน้อยได้น้อยแต่เฮาก็ยังมีแบบ
การรู้
เงินเข้ามาในแต่ละมื้อแต่ละมื้อพี่น้อง
โอ้ยได้กินขจีแล้วดิ
เอ้ยด่วนมาเบิ่งข้างในพี่น้อง
เท่าแล้ว ที่เออจุก
ขนมของเฮาก็จะห้อยทุก
จงนำตะมูลึกเดียวมันนั่งคนล่างอยู่คอย
พูน ไปเฮาก็สิได้เดินทางไปโรงเรียนก่อนพี่น้องก็จะมีน้องพลอย มาเป็น
เป็นลบเลย
อีกแรงหนึ่งพี่น้องที่ซอยเฮ็ด ให้น้องๆเพิ่นได้กิน
ว่าทะเลสอง
อืมก็อันนี้ก็เป็นสิ่งของหรือว่า จะเป็นน้ำส้ม หรือว่าน้ำอัดลมน้ำส้มนะพี่น้อง ก็นี่จะเป็นจาม อันนี้จะเป็นลูกซีน ลูกซีนฮอนดอก แล้วก็อันนี้จะเป็นน้ำส้ม ในแก๊สก็จะเป็นน้ำส้มเนาะ ก็จะประมาณนี้พี่น้องก็ต้องกราบขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี พี่บอย พี่บอยทำงานเรือนะพี่น้องกะคนบนเรือนี่แหละจ้ะต้องกราบขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆขอบคุณพี่บอย ขอบคุณพี่บอยหลายๆเด้อที่อุดหนุนแล้วก็ที่ทำบุญให้สาวจอยเป็นสะพานบุญนำก็ต้องกราบขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆที่เพิ่นเลี้ยงอาหารกลางวันน้องๆก็จะมี นี่จามเนื้อพี่น้องก็ยังไม่ได้ลายเด้อจ้ะนี่ก็หากนมาเฮ็ดเลย ก็จะประมาณสิบสุดนะพี่น้องเนาะก็ข้างในก็ยังมีหลายอยู่ นี่พี่น้องก็มีจามเนื้อแล้วก็มีลูกซีนฮอนดอก มีลูกซีนฮอนดอก แล้วก็น้ำส้มก็อยู่ในแก๊สนี่อีกพี่น้อง ก็ต้องกราบขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆที่เพิ่นอันนี้ก็จะเป็นเครื่องหรือว่าสิ่งของสิเอาไปแจกมื้ออื่น พี่น้องสิเอาไปแจกมื้ออื่น ที่โรงเรียนบ้านนาดี เมืองมหาไซแขวงคำม่วนพี่น้องก็จะประมาณนี้ ก็จะมีลูกซีนฮอนดอก ก็จะมีน้ำอัดลม นี่พี่น้องจะให้น้องๆเพิ่นก็ต้องขาบขอบต้องกราบขอบบุญขอบคุณพี่บอย คนบนเรือนะพี่น้องพี่ ขอให้เพิ่นสุขภาพแข็งแรง ขอให้หน้าที่การงานเจริญรุ่งเรือง ขอให้เงินไหลนองทองไหลมาเด้อจ้ากราบขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆต้องกราบขอบคุณแทนน้องๆเพิ่นแทนน้องๆนักเรียนของบ้านนาดี